สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมนายรวิสุทธิ์ปฏิพัทธ์วศินครับผมชื่อเล่นชื่อซันครับผมชลบุรี เออ
สวัสดีครับผมเพชรจักรเพชรภิบาลนะครับจังหวัดน่าน
ขนาดนี้ บอกไอ้หนีครับผมเอ
บอกไอ้นี้บอกใคร
บอกอืมก็บอกไอ้หนีก็ฉันรักเธอแหละก็
อ่าคนดูเหรอ
รัก คนดูทุกค
อ่า
น
ข่อยฮักเจ้าเอ้
เอ้ย
มึงก็เราบอกเอ้
เออ
พี่เบร
ขี้แกล้งหรือโดนแกล้งหนึ่งสองสาม
ขี้แกล้งครับ
ขี้แกล้งอ่า
เฮ้ย
ชอบแกล้งมาก
เคยแกล้งกันไหมแกล้งกันโดยที่อีกฝั่งนึงไม่รู้อะ
เคย เคยแหละแต่จำจำไม่ได้แล้วอะแต่ต้องเคยบ้างแหละ
เฮ้ย แต่ส่วนมากจะรู้นะ
หมาหรือแมวหนึ่งสองสาม
หมา
แมว
เฮ้ย
อ่ารู้สึกว่ามันแบบขี้อ่อนครับแบบว่า
แสดงว่าเราชอบชอบคนขี้อ้อน
จริงเหรอ
อ่ะอ่าใช่ใช่
เราขี้อ้อนปะ
Okay.
เคียอนพาไปเที่ยวน่านหน่อยเหมียว
แต่เรา
เฮ้ย
ได้ปะ
เสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ตหนึ่งสองสาม
เสื้อยืดที่สำคัญคือต้องรีดครับผม
เสื้อยืดครับ
พี่แกรีบ
ขี้เกียจรีด
อ่าตามนั้น
ขี้เกียจรีดใช่ครับ
กอดหรือจูบหนึ่งสองสาม
จูบครับ
กอด คิดว่ากอดมัน มัน เป็นการแบบแสดงออกได้หลากหลายกว่า
โธ่ผมว่าจูบก็ทำได้ทุกสถานการณ์
เฮ้ยได้เหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
จูบปะ
ไหนอะไร
เศร้าเศร้าแล้วก็จูบ นี่ไงอยากกินปลาหมึกย่างจะหาที่ไหนได้ล่ะเนี่ยอ๋อนี่ไงปลาแผ่นอบกรอบรสปลาหมึกย่างเออ
รสปลาหมึกย่างของยี่ห้อปิ้งปิ้งนั่นเอง ผมจะบอกเลยว่าทั้งกรอบอร่อยเขาปรุงมาอย่างดีเหมือนกับว่าได้กินปลาหมึกย่างจริงๆเลยล่ะครับอ่าอ่า
กินแล้วบดต้องอู้ซึกผิดได้ไหนพอเปิ้นใจวิธีการอบจีตันสมัยเอากวัตถุดิบตีมีคุณภาพ
ตีสำคัญนะครับยังมี ยังมีโปรตีนแน่นๆนะครับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อืมแถมมีฮาลาลอิสลามก็กินได้เด้อ
อ่า
อยากที่ชวนทุกคนครับมาร้องกัน
เพราะตอนนี้ผมกินบ่หยุดเลยเด้อนะครับนี่
อยากอีชวนโบชูมา <laughs> ลองกิน และตะขับมาช่วยกันชื่อลุยลุยนะครับพี่น้องเฮ้อ เฮ้อ
กินแหนงไม่เผื่อล้ำ
กินล่ำไม่เผื่อแหนง
กรอนเป็นเหนือ
เกลือเป็นหนอน
ถูกต้อ
เออ
ง ขุดบ่าล่อปอ
เอ้ยขุดบ่อล่อปลา
ต้องครับผ
เออ
ม คอเหือกกับลูกกระดอย
คอเหลือกับลูกกระดอย
คอหอยกับลูกกระเดือก
ถูกต้อง
อ่า
เออคอเหือกแล้วกัน
Okay.
เดี๋ยวผมเป็นลูกกระดอย
ลูกกระดอย
ขอลูกกระดอยแล้วกันนะ
ผู้ที่ได้เป็น King of Cute Boy อี พี ที่สามสิบ ได้แก่ น้อง